พอดีอันไปเจอคำถามในเว็บพันทิปนะคะ เจ้าของกระทู้เนี่ยเขาถามว่าถ้าหากว่าเราอะค่ะ ไม่มีพื้นฐานในการเย็บผ้าเลยนะ แต่ว่าอยากจะเริ่มต้นเย็บผ้า เรานะคะควรจะเริ่มต้นแบบไหนไปทางไหนดีนะคะ ระหว่างไปหาที่เรียนหรือว่าฝึกฝนด้วยตัวเองก็คือเป็นสองช้อยเนาะที่เขาถามคำถามมา ก็จะมีแบบหลายคนค่ะไปตอบคำถามนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นอันที่อยากจะตอบคำถามเหมือนกัน อันเชื่อว่าคนที่เป็นมือใหม่ทุกๆคนเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะมีคำถามแบบเดียวกันนี่แหละ ว่าจะเริ่มต้นแบบไหน ก็อันนะคะจะขอแชร์จากประสบการณ์นะคะ กับคำตอบที่อันจะให้ไป ก็คือทั้งสองคำตอบเลย ก็คือทั้งหาที่เรียนหรือว่าฝึกฝนด้วยตัวเอง ตอนเริ่มต้นนะอันก็ฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองจนทุกวันนี้ค่ะ ก็คือทำอาชีพเกี่ยวกับเย็บผ้านะคะ เป็นหลักเลย แล้วก็อีกสถานะหนึ่งก็คือเอ่อที่เจ้าของกระทู้ถามว่าควรจะมาเรียนไหม ถ้าเกิดเจ้าของกระทู้เรียนก็คือจะอยู่ในสถานะของผู้เรียนใช่ไหมคะ แต่ณวันนี้ค่ะ อันอยู่ในสถานะของผู้สอน อันก็จะแชร์ให้ฟังเนาะว่าควรจะมาเรียนหรือเปล่า ให้แบบเอ่อเป็นช้อยในในการเลือกละกัน ก่อนอื่นนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะไปทางไหน ตอบคำถามกับตัวเองก่อนว่าเรามีเวลามากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเรารีบ เรามีเวลาน้อย เราอยากจะเป็นไว ให้ไปหาที่เรียนค่ะ ให้ไปหาที่เรียนเลย ไม่ต้องเรียนกับอันก็ได้นะ เรียนกับที่ไหนก็ได้ อันนี้เป็นช้อยที่อันจะแนะนำ ถ้าเรามีเวลาน้อย เราค่ะควรจะไปหาที่เรียน เพราะว่าเวลาที่นักเรียนนะมาเรียนน่ะ ครูอะค่ะ เขาจะมีประสบการณ์ในการสอน แต่ละคนจะมีพื้นฐานไม่เหมือนกัน พื้นฐานไม่ใช่ว่าเย็บผ้าเป็นหรือไม่เป็นนะ แต่ว่าความไวอะค่ะ ความไวของแต่ละคนอะเราจะเรียนรู้ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเรานะมีครูสอน อย่างอันเวลานักเรียนมาเรียนนะคะ คืออันนะเพิ่งจะมาเข้าใจว่า อ๋อ เวลาที่เราเป็น เราเป็นผู้สอนนะคะ เวลาที่มีนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมาเรียนกับเราเนี่ย เราจะมองออกเลยนะว่าเขาอะติดตรงไหน คนนี้ไปได้ไกลไหม หรือว่าคนนี้ยังติดอยู่ตรงนี้อาจจะไปได้ช้าหน่อย เราควรจะช่วยเขาตรงไหน พอเรามาเป็นผู้สอนอะเราจะรู้เลยนะ เราจะรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดที่ติดตรงไหนบ้าง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนที่เรียนรู้เร็วก็แบบหูหัวไวมาก เป็นไวมาก เร็วมาก แต่บางคนก็อธิบายแล้ว อธิบายอีกก็ยังไม่เข้าใจ ก็ยังจะ ก็ยัง แต่อันนะก็พยายามนะ เอาจนเขาเข้าใจให้ได้อะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาเรียน เราจะเป็นไว เนื่องจากว่าครูผู้สอนเขาจะมีประสบการณ์ในการสอน และเขาจะทำให้เราเป็นไว แล้วก็พอเวลาที่เราทำไปค่ะ เราติดปัญหาตรงไหน เราจะมีที่ปรึกษา เขาจะช่วยแก้ปัญหาให้เรา แล้วเราจะรู้สึกว่า เออ ฉันอุ่นใจ แล้วพอทำตรงไหนไม่ได้ เขาจะช่วยเรา แล้วมันจะเป็นไว อันนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลา แล้วก็อยากจะเป็นเร็ว อยากจะมีที่ปรึกษาให้ไปหาที่เรียน อ่าแบบนี้ แล้วก็ช้อยที่สองก็คือเราสามารถฝึกฝนด้วยตัวเองได้นะ อย่างอันเองอ่ะอันก็เริ่มต้นจากการฝึกฝนด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกมาด้วยตัวเองเลยค่ะ จากแบบไม่เป็นเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า คืออันไม่ใช่มาแบบศูนย์เลยนะคะ คืออันอ่ะเรียนจบคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและแบบแฟชั่นนะคะ จบแบบมหาลัยมาเลย แต่ว่าตอนที่อันเรียนอ่ะเขาไม่ได้สอนเกี่ยวกับ ว่าเราจะ ซ่อมเสื้อผ้ายังไง แก้ไขเสื้อผ้าอะไรยังไง แต่ว่าเราค่ะจะมีพื้นฐานในการออกแบบมา เราจะมอง pattern เป็น เวลาที่เราค่ะมาแก้ไขเสื้อผ้าให้ลูกค้า เราจะมีเราจะมีโครงสร้างค่ะ โครงสร้างของ pattern เนี่ยอยู่ในหัวอยู่แล้ว เวลาเราแก้ปัญหาเราก็จะรู้จุดว่าอ๋อเราจะแก้แบบนี้แบบนี้ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ลองผิดลองถูก ถามตัวเองได้ว่าถ้าหากเราอะอยากจะฝึกฝนด้วยตัวเองเรามีความอดทนมากแค่ไหน เรามีเวลามากแค่ไหน ต้องบอกก่อนว่าการทำด้วยตัวเองจุดแข็งก็คือเราจะเก่งเลย แต่เราอะจะอยู่กับปัญหาอยู่กับการแก้ไขนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างมาก ลองผิดลองถูกทำไปเรื่อยๆ มันจะมีแบบนี้นะ บางคนนะคะ คือไปดู YouTube มาก็จริง อะ ไม่ต้องบางคนหรอก อย่างตัวอันเองอะ ก่อนหน้านี้อันอะสอนเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ทำแบบทำเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะในการสอน ก็คือทำเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็คนที่มาเรียนนะคะ ก็คือเขาจะดูวิดีโอในการเรียนเนาะ คือมันจะมีจุดที่เขาติด มันจะมีจุดที่แบบ เอ้ย ดูเหมือนง่ายเนาะ ตอนแรก พอเราทำไปปุ๊บ เรามี เราจะมีจุดที่เราสงสัย แล้วก็ติดอยู่ว่า เอ๊ะ มันทำยังไง ทำไมมันไม่ได้สักที มันจะมีจุดแบบนี้ แต่คนที่มาเรียนแบบออนไลน์กับอันนะคะ คือเขาสามารถปรึกษาอันได้ อันก็จะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ แต่อย่างถ้าเกิดเราไปดู YouTube มันจะมีจุดที่เราติดแล้วเราไม่รู้จะถามใคร หรือบางทีถ้าเกิดพอเราถามไป ถ้าเกิดเขาตอบคำถามมา บางทีเราก็ ถ้าเกิดเราเข้าใจก็โอเคนะคะ แต่บางทีถ้าเกิดเรางง เราก็จะติดอยู่แบบนั้น ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามแบบครอบคลุมเลย ถ้าหากว่าเราจะฝึกฝนด้วยตัวเอง ก็คือเราจะต้องมีเวลา เราจะต้องอดทน เราจะต้องฝึกแก้ปัญหาด้วยตัวเองให้ได้ บาง บาง บางปัญหา เราก็โหใช้เวลานานมากในการหาคำตอบ ลองผิดลองถูกเลาะแล้วเลาะอีก เรามีเวลามากแค่ไหน แต่จุดแข็งอย่างที่บอกว่าเราจะเก่งมากๆ เพราะเราได้ลองผิดลองถูกแล้วก็อยู่กับปัญหานั้นมา อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามเนาะ ทั้งสอง ทั้ง ทั้งสองคำตอบเลย เพื่อนๆดูว่าตัวเองค่ะ เริ่มต้นเนี้ย ตัวเองอยากจะ เอ่อ อยากจะฝึกฝนด้วยตัวเองก็ได้ แต่ต้องมีเวลา หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีทางลัด อยากจะมีที่ปรึกษา เราอยากจะเป็นเร็วก็ไปหาที่เรียน โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามแบบครอบคลุมเลยนะคะ สงสัย สงสัยอะไรก็สามารถตอบ เอ่อ มาถามอันนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เนาะ เดี๋ยวอันจะมาตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ